โอ้ยเส้นมันลื่นครับ วิธีต้มก็ต้มน้ำร้อนแล้วแกะถุงก็ใส่เลยครับ <coughs> แล้วก็แกะรส ผงปรุงรสที่เขามีมาข้างในใส่ คือต้มมาม่านี่แหละ อร่อยหม้อรอง <laughs> ครั้งแรก ใส่ไก่ฉีก